เที่ยงนี้กับเมนูข้าวปุ้นน้ำปลาร้านัวนะคะ ใส่ 1 ช้อนค่ะ เป็นน้ำที่เขาปรุงรสแล้วก็ต้มสุกแล้วนะคะ ตามด้วยพริกผงน้ำตาลค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกตำกับกระเทียมนะคะ เพื่อรสชาติเด็ดๆ นะคะ วันนี้เราก็มีเม็ดกระถินนะคะ อร่อยๆ เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวสดๆ เก็บจากบ้านเลยค่ะ นอกจากนี้เราก็จะมีผักสดนะคะ กะหล่ำนะคะ แล้วก็มีชะอมด้วยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็กินกับกระถินอ่อนนะคะ กินกับกระถินอ่อน อันนี้ก็เพิ่มรสชาติอร่อยๆ นะคะ แล้วก็จะมีผักสดผักลวกค่ะ ร้านนี้เป็นร้านดังเลยนะคะ ยิ่งได้กินกับกระถินสดๆ นะคะ
มันเป็นสองจาน
ก็จะอร่อยมากนะคะ บ้านเราก็นิยมกินข้าวปุ้นกับหมากกระถินนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีตีนไก่นะคะ ตีนไก่ต้มด้วยนะคะ ก็จะกินแบบนี้ค่ะ ร้านอัมราบ้านหนองย่างซี้นค่ะ